สำหรับผมก็รู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะครับ เพราะว่ามะเร็งเรื่องเรื่องมะเร็งเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวสำหรับผมเอง เพราะว่าคุณแม่ผมก็เป็นเคยเป็นเนื้องอกมานะครับ แต่ก็รักษาหายไปแล้วประมาณ สิบ ปีที่แล้วนะครับ แต่ไม่ใช่มะเร็งเต้านมนะครับ แต่เรื่องมะเร็งนี่ในครอบครัวผมก็เป็นเรื่องของกรรมพันธุ์อยู่แล้ว ผมก็เป็นคนที่ต้องระวังเรื่องนี้อยู่แล้วครับ และโครงการนี้ก็ดีในการที่ ให้ให้ประชาชนทราบว่ามะเร็งเต้านมนี่เป็นอะไรมะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นอะไรที่สามารถรักษาได้หรือควบคุมได้ถ้าเรา เช็คร่างกายบ่อยๆ แล้วค้นพบในระยะ stage แรกๆครับ
แล้วในฐานะที่คุณบีเป็นผู้หญิงเนี้ยค่ะจะมี
ค่ะ
คำแนะนำอะไรยังไงเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ก็คือโรคมะเร็งเต้านมเนี่ยคือเราสามารถตรวจเองได้ แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามีสิ่งผิดปกติเนี่ยก็ควรรีบปรึกษาแพทย์ทันทีเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะว่าจะได้ป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆเลย แล้วก็หมั่นมาตรวจเช็คร่างกายด้วย อย่างที่นี่วันนี้เขาก็มีนะคะ วิธีการตรวจนะคะ ว่าวิธีการตรวจที่ถูกวิธีเนี่ยต้องทำยังไงบ้างค่ะ
และสิ่งที่สำคัญนะครับก็อยากให้อุดหนุนนะครับซื้อเสื้อ
อุดหนุนเสื้อ
ครับ
ค่ะ
เข้าโครงการ Beat Breast Cancer นะครับจะได้ช่วยกันต่อต้านมะเร็งเต้านมครับ
ค่ะ